เช็คค่ะเช็ค ทดสอบจะทดสอบ เห็นไหมคะ
เป็นไรอ่ะ
เปิดแล้วค่ะ
มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียามเย็นนะฮะวันนี้มาสายอีกแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับพี่ดูติดลูกค้า
ไปอีกแล้ว ใช่ค่ะ
นะฮะก็เลยสายกันเลยนะครับ น้องเลมอน
น้องเลมอนมาอีกแล้ว
ความจริงปักหมุดไว้2คันนะครับมีสีบอลอีกคันแต่เพิ่งติดจองเลย
เพิ่งติดจองไปนะคะ
ลูกค้าโอนจองมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรคันนี้ก็เด็ดนะครับตัวนี้ได้ตัว
จ้ะ จ้ะ
G ด้วย
ตัวจีตัวท็อปอีกแล้ว
ตัว G ตัวท็อปเลยที่สำคัญนะครับเงินอยู่ในกระเป๋าพี่ 10,000 บาท
จ้ะ
นะฮะความจริงเรื่องจองนะครับของผมไม่จำเป็นต้องจองก็ได้นะเตรียมเอกสารครบมาเซ็นเลย
เซ็นเลย
3 ชั่วโมงอนุมัติบางทีไม่ถึงชั่วโมงก็อนุมัติได้เลย
ยังไม่ทันลุกจากเก้าอี้อนุมัติก็มีมาแล้วนะ
ใช่ นะครับเรื่องจริงนะฮะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูห้องเครื่องก่อนเลยดีกว่า
จ้ะ ได้เลยจ้ะ
นี่สวัสดีครับป้าฝ้ายนะครับแล้วก็พี่ ยาวันนะฮะครับผม
สวัสดีจ้า
มา
อู้สวยมาก
สวยมากน้องเลมอน
น้องเลมอน
ได้ตัว G ด้วยได้ push start ด้วยหัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลยเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายทุกจุด ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่ นะ หัวนงหัวน็อตสวยเลย แต่คงตะเข็บเดิมหมดนะฮะเดิมหมดเลย เดิมๆเลยนะครับเดิมๆเลย นะ ฝากระโปรงมีคำว่าโตโยต้า นี่ อาร์คเอิร์กเดิมหมดนะฮะรถ AKCAR เราการันตีคุณภาพนะครับเราการันตีโครงสร้างเดิมหมดนะฮะหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะดูกิฟลงกิฟล็อกนะฮะไม่มีรอยงัดแงะ
กริบมาก
นะ
นะคะ
นี่ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดู
จ้ะ
นะครับ
มืดนิดหน่อย
สวยมากอ่ะ ในตัว G ด้วยนะฮะ นี่นะครับเห็นไหมพี่หลิว
จ๊ะ
ชี้ให้ดู
จ๊ะชื่ออะไรจ๊ะ
นะครับ อาร์คนี่นะครับกลมๆนะฮะ
อ๋อ อ๋อนี่นะคะ
คือรถรุ่นใหม่นะครับคือพี่ดูคานยังไงก็สวยแต่ถ้ารถชนมาเขาจะไม่มีเขาไม่มีโป๊นะครับเขาจะเปลี่ยนเอาให้ดูตัวเชื่อมระหว่างคานกับตัวหัว
ค่ะ ก็จะมีร่องรอยการแก้ไขนะคะ
นี่ครับใช่ครับอันนี้คืออาร์คเดิมกลมๆ
จ้ะ
นะฮะ
คือกลมๆตรงหมดเลย
นี่สวยมาก นี่นะครับกิฟลงกิฟล็อก <laughs> ตัวนี้เราต้องใช้ไฟฉายแล้วนะฮะมืดเร็วมาก
จ้ะ
นะฮะ
เข้าหน้าหนาวที่ร้อนมากนะคะ
ครับผม <laughs> ฝากระโปรงของ Toyota
จ้ะ
เฟนเฟินเดิมนะครับ
หัวน้องหัวน็อตงามนะจ๊ะ
รถสวยมากเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคัน
จ้ะ ยั่วน้ำลายเลยนะจ๊ะ
นี่
คันนี้ฟรีอะไรนะคะพี่
นะฮะ นั่นไง นี่นะครับตัวถ้าสมมติว่าเป็นตัว G นะครับไฟหน้าจะเป็นตัวนี้นะฮะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไฟตัดหมอกครบเลย
ปี18หรือเปล่าคะ
ปี 18 นะฮะ
จ้ะ
ปี 18 แท้เลยแผ่นเพจเดี๋ยวให้ดูแผ่นเพจกันเดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายนะครับ นี่รถสวยมากนะครับรถสวยมากใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ AK Car
สาขาบ่อหินนะคะ
สาขานี้สาขาเดียวเรามีรถให้เกือบ200คันเลยนะ
ถูกต้องค่ะ
ครับผมและรถเข้ามาใหม่เยอะมาก
เยอะมากๆเยอะจริงๆมาเติมทุกคันมาเติมทุกวันนะ
premium car ก็เยอะ ปล่อยทุกวัน โปรโมชั่นเด็ดมาก
เด็ดมากๆ
นะครับ
เน้นขายเอามัน
gift voucher ไม่พอได้เงินสดกลับบ้านด้วยได้ขับฟรีด้วยอยากได้อะไรคือแจ้งก่อนจองเลยว่าผมต้องการอย่างนี้
จ้ะ จ้ะ ขับฟรีด้วย จ้ะ ถูกต้อง
ผมมี gift voucher ให้ 30,000 บาทสูงสุดถึง 30,000 ใช้คำว่าสูงสุดนะครับเพราะแต่ละคันได้
สูงสุดนะคะ
gift voucher ไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันไปนะคะ
อย่างคันนี้ผมให้ 10,000 เลย
10,000 บาท
เงินสดอยู่ในกระเป๋าพี่
ยัดไปเลย
และพี่อยากได้ 10,000 ไม่พอพี่เอาขับฟรี90 วันอีก
ก็ได้นะคะ
ได้ นะครับ2เด้ง
เงื่อนไขมีเยอะแยะเลยค่ะ
นี่
จ้า หรือว่าจะปรึกษาก่อนออกรถได้นะคะยินดีให้คำปรึกษา
นะฮะ
มืดนิดนึงนะคะเพราะภายในเขาเป็นสีดำ มาดูตัวจริงได้นะคะ
เดี๋ยวเปิดไฟให้ ตัวนี้ได้เบาะหนังแล้วนะฮะได้ตัว
จ้ะ
G ด้วยนะครับ โอ้โห
จีจอด
อ่ะ ช่วยนี่นะฮะ สวยมากนะครับสวยมากยาริสตัว G น้องเหลืองมะนาวนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่
จ้ะ ที่เท่าไหร่
ปี 2018 นะครับยอดจัดอยู่ 450,000 นะ
จ้ะ
450,000 สบายสบายเลย
จ้ะ
นะครับเราขายแค่
แค่เท่าไหร่คะพี่
435,000 บาท
ไม่ได้ผิดราคาใช่ไหมคะ
ไม่ได้ผิดราคาที่สำคัญมีเงินสดอยู่ในกระเป๋าลูกค้าอีก
รุ่นท็อปสุดเลย
10,000 บาท
10,000 บาท มีกล้องถอยหลังแล้วเรียบร้อยนะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาแล้วเรียบร้อย
นี่นะฮะกล้องถอยหลัง
ครบหมดเลย
ยาริส
จ้ะ
ตอนนี้เรามีน้องเหลืองมะนาวสีบอลเยินติดจองเดี๋ยวพรุ่งนี้เซ็นเลยเดี๋ยวอัปเดตกัน
น้องหลงมะนาว จ้ะ สีขาวก็ติดจอง
สีขาวติดจอง
สีดำ
สีดำกำลังมา
กำลังมานะคะ
นะฮะสีดำกำลังมาเดี๋ยวมีลูกค้า
สีดำโฉมเดิมก็มีอีกหนึ่งค่ะ
ใช่มีลูกค้าเดี๋ยวลองทักหาลูกค้าสีดำเขาเรียกเทาดำหรือสีดำ
ได้ สีเทาดำ
<laughs> นะฮะ
นะคะประกาศในหน้าที่นี้เลยนะคะสีดำกำลังจะเข้ามาตัวใหม่
รถสวยเลยไม่แค่ 30,000 โล
จ้ะ เราต้องประกาศผ่านออนไลน์แล้วค่ะตอนนี้
อ่ะ
<laughs> นี่สวยมาก
นะ มีเขาเรียกว่าแผงคือเวลารถออกป้ายแดงนะครับไม่ใช่มีมาติดมาอันนี้เขาซื้อแยกนะ
จ้ะ ไม่ได้มีทุกคันนะคะ
ไม่ได้มีทุกคันนะครับอันนี้เขาติดมา
แต่นี้ติดมาเรียบร้อย
หัวนงหัวน็อตนะฮะไม่มีขยับเลย
สวยงาม
สวยมาก
กรุบกริบ
นะครับ โอ้โห
เช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะคะ AKCAR เราการันตี
รถเราเช็คประวัติศูนย์ได้ทุกคันนะครับรถสวยมากนะฮะ
จ้ะ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะบางทีลูกค้ากังวลว่าเข้าศูนย์เช็คมีค่าใช้จ่ายไหม
ใช่ นะโปรเด็ดขนาดนี้ผมไม่ได้ทิ้งบริการนะครับเข้าศูนย์ทุกคัน
นี่ ถาดรองก็มีนะคะ
ถ่ายน้ำเครื่อง
จ้ะ
นะฮะ
ถาดรองพลาสติกก็มีนะคะ
นี่นะครับเดิมเป็นป้ายกทมนะครับ
จ้ะ
รถผมซื้อทั่วประเทศนะครับที่มาที่ไปชัดเจน ผมฟรีค่าแจ้งย้ายรับเข้าให้พร้อมล็อกเลขให้ฟรีหมดค่าโอนฟรีหมดค่าจัดฟรีหมดนะครับ
จ้ะ ใช่ค่ะ ดูซุ้มลงซุ้มล้อข้างในนะคะว้าว
นี่ ถอดยางอะไรให้ดูเลยให้ดูแบบเพียวๆเดี๋ยวให้ดูมา นี่ นะ
สวยมาก
ยาแนวเขาเรียกว่ายาแนว นะครับพี่หลิวชี้ยาแนวให้ลูกค้าดูหน่อยผมอยากรู้ว่าพี่หลิวชี้ถูกไหมดีนะมันไม่ชี้ตรงเหล็ก <laughs> นะฮะ
จ้าจ้า ตรงนี้นะคะยาแนว จ้า
โอเค
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวพี่พิมพ์เซลยันลูกโตเลยนะคะ
รถสวยมาก <laughs>
เดี๋ยวปลายหายวันนี้นะคะนี่
ขอบคุณมากครับน้องกจีนะฮะเส้นฝาท้ายเดิมหมดนะครับไม่มีจิกปลายหน้าจิกปลายหลังไม่มีนะครับเส้นเดิมหมดเลย
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
รถสวยมาก
สวยจริงๆนะคะ
สวยจริงๆ 435,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนแค่
โอ้
7,200 โอ้โห
7,200เป็นเจ้าของรถตัวท็อปสุดได้เลย
ตัว G นะตัว G นะ เป็น push start แล้วเดี๋ยวไปดูภายในดีกว่า
และ สีนี้คือแบบ โอ้ยมือสลัวก็ยังขับเด่นชัดมาก
พี่หลิวนั่งหน้าเลย
ได้ค่ะ
พี่ฝ้ายถ่ายแผงประตูให้ลูกค้าดูด้วยนะครับ
ได้เบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ
นี่ นะครับซอกเซิร์กนะครับตะคงตะเข็บเดิมหมดเลยนะฮะตะคงตะเข็บเดิมหมดเลย
นั่งเลยจ้ะเรามาดูเลขไมล์กัน
นี่ทำ
กุญแจสองลูกครบนะคะนี่
สองดอกสองดอก
สองดอกกับสองลูกค่ะได้สองดอกนะคะ
สองดอก ไม่เท่าไหร่
52,000
เฮ้ยทิปหรือเปล่าไม่แท้เปล่าทิปเปล่า
โอดีโอ วันนี้เราโอดีโอ
ODO แปลว่าไม่แท้นะครับไม่ใช่ทิปนะต้องดูดีๆนะบางทีแบบ
จ้า ไม่ใช่ทิป A ทิป B นะคะ
เจอแบบพวกหัวหมอมาแม่งใส่ทิปเนี่ยโอ้โหไม่ได้นะต้อง
จ้า
ODO นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคฮะ
เป็น DOD นี่แย่เลยนะ นะคะ
แอร์ดิจิตอลนะครับ
จ้านี่
ได้แอร์ดิจิตอลด้วยมีหน้าจอให้เรียบร้อยมีพร้อมกล้องถอยหลังนะครับสวยมากจริงๆพี่น้องเหลืองมะนาวนี่แบบคือบอกกับผู้หญิงนะเวลาไปกลางคืนแล้วแบบแสงสว่างนะครับอะไรชัดเจนมาก
ค่ะ จริง มีกล้องถอยหลังแล้วเรียบร้อย
นะครับ คือ นะ
สวยมาก
ใช่ใช่สวยมากครับ
ไม่มีที่ติเลย
สวยจริงๆได้เบาะหนังด้วยได้ตัว G นะครับ
สวยจริง คอน โซลแบบใหม่มากนะคะ
ผมบอกเลยว่าราคานี้ถูกมากนะ435พอมีตังค์สดอยู่ในกระเป๋าลูกค้าอีก 10,000ด้วย
จ้ะ ใช่
จะถูกไปไหนเนี่ย
คุ้มๆนะคะ
จะถูกไปผิดราคาไหมเนี่ย
นั่นแหละเลยถามย้ำนะคะว่าผิดราคาหรือเปล่า
อ่ะ
อ้าว
นะ
แทนข้างหลังแทนมาข้างหลัง
ผมว่าผิดแน่เลย อันนี้เราขายเว็บยังครับ
ยัง
ยังไม่ได้ลง
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ลงเว็บใช่ไหมครับ
พอเมื่อเช้าไปเปิดไม่มีใช่ น่าเอาถ่ายแล้วแต่น่าจะ
ถ่ายแล้วแต่ยังไม่ได้ลงเว็บนะครับอ่ะผมให้ลูกค้าในคลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าไลฟ์สดนี้นะครับราคานี้เลย
จ้ะ จ้ะ
435,000 บาทแล้ว
อ๋อ
ได้ 10,000 ด้วยนะครับ
10,000
ผมดูต้นทุนแล้วผมน่าจะตั้งผิดราคานะครับแต่ถ้าตั้งลงเว็บใน445
นะเห็นไหมถึงย้ำ
นะครับ445นะครับแต่ไม่เป็นไรพูดแล้วพูดเลยนะครับ
จ้ะ รีบมานะคะ จ้ะ ราคาไลฟ์สดคุ้มมากนะคะ
นะ มันตัว G ด้วยปี 2018 ด้วยนะครับ
เหมือนยาริสสีขาวพี่ก็ตั้งผิดใช่ไหมคะหน้าเว็บอีกราคาหนึ่งใช่
คือ คำไหนคำนั้นอยู่แล้วคือผมต้องบอกเลยว่าของคือ
ให้ตามที่พูดนะคะไม่มีการตก
ด้วย ลูกค้าเราเข้าทั้งวันนะครับคือผมดูแลลูกค้าเราไม่ได้การวางแผนเตรียมไลฟ์สดหรือว่าอะไรอย่างนี้แต่เราอยากให้ลูกค้าแบบเจออะไรที่มันเป็น
ใช่ใช่
real time
เร็วมากเลยค่ะ real time ปีผิดราคาบ่อยมากนะคะ คุ้มคุ้มความคุ้มสำหรับลูกค้ามากๆเลยนะ
นะฮะ นะถูกเลยพี่เข้ามาเป็นส่วนลดเหลือแค่425นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับจำไว้เลยนะครับคลิปวิดีโอนี้แจ้งทุกสายการขายเลยว่าดูไลฟ์สดนะครับดูคลิปวิดีโอนี้นะครับรับไปเลยส่วนลด
จ้ะ จ้ะ
10,000 เหลือราคาแค่
10,000
425,000 บาทพี่ฟังไม่ผิดนะครับ
425
ครับผมได้ถูกมากนะฮะครับผม
ได้
สวยจริงๆแล้วรถผมสวยจริงนะรถสวยจริงนะครับ
ย้ำไลฟ์สดเท่านั้นนะคะ จ้ะ ไม่วิ่งแค่50,000โลนะคะ 52,000 โล
นะไม่ซีเรียสนะครับแบ่งกันใช้นะฮะ
จ้ะเราขายเอามันอยู่แล้วนะคะ <laughs> นี่
สวยมากสวยมาก
มาทดลองขับก่อนได้นะคะ
สีบอลนะครับตั้งใจจะไลฟ์จริงๆนะฮะก็จองแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาอัปเดตสถานะรถให้อีกทีหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายถ่ายรอบคันดูสวยๆ นะ
อีโคคาร์เรามีเยอะมาก
วีโก้แชมป์ 4 Win นะฮะ 4 Win เป็นอะไรที่แบบ
หายาก
ลูกค้าออเดอร์เยอะมากใครที่ดูอยู่นะครับแล้วต้องการ 4 Win นะฮะทักมาเลย4 ประตู
มาแล้วใช่ไหมคะ
4 Win นะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะฮะเพิ่งเข้ามาเลย
ทักบอกลูกค้า
ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ แต่รถสวยมากนะครับรถสวยมาก ถ่ายให้ดูรอบคันได้ไม่เป็นไรนะครับ ถ่ายได้หมดที่นี่ไม่มีกั๊กนะฮะเราชอบให้ลูกค้าเห็นอะไรแบบสดๆร้อนๆอยู่แล้วนะครับ นี่ รถสวยมากสวยมาก 2005 VN Turbo นะครับเป็นขับ4ด้วยนะ ขับ4ด้วย ขับ4นะขับ4 VN Turbo เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู นะครับ ไมล์ 150,000นะครับรถผมไมล์แท้นะ นี่ เพิ่งมาเลยแล้วก็ FC สีดำด้วยนะครับพี่ฝ้าย อันนี้ก็เพิ่งมา นี่นะฮะหัวลงหัวร้อนไม่มีขยับเลย คุณฝ้าย
ไปไหน
<laughs> ไม่ทันคุณฝ้ายไม่ทันนะฮะ
ไม่ทันพี่ฮิมนะคะ
นี่นะครับ
ว้าว
หัวนงหัวน็อตอันนี้คือไม่ได้ล้างนะครับมีแต่ฝุ่น
เดิมๆ
มีแต่ฝุ่นนะครับไม่มีเยิ้มนะไม่มีน้ำเครื่องแบบโหเยอะอะไรอย่างนี้น้ำเครื่องแบบเลอะไปหมดไม่ใช่นะอันนี้เป็นแค่ฝุ่นนะครับรถปี 2012 แท้นะครับเป็นหน้าแชมป์แล้วและที่สำคัญนะครับ ปี 12 ตอนนี้ปีอะไรวะ
21
21 รถกี่ปีอะ
รถ 9 ปี
รถ9ปีอะพี่ไม่เคยล้างห้องเครื่องตั้งแต่ออกป้ายแดงอะแต่แบบรถสวยนะ
โอ้โห สวยมาก
รถสวยแล้วไมล์ 150,000ด้วยถือว่าไมล์
น้อยมากคือเฉลี่ยน้อยนะคะ
น้อยนะรถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับ แล้วพี่จำไว้ 2KD คือ 2,500 นะครับ 2KD คือ 2,500 ถ้า 1KD คือ
อักษรย่อเขานะคะนี่
3,000 นะครับ นี่แล้วก็ถ้าสมมติว่า VN Turbo บางทีเอาติ๊กเกอร์ติดกันได้ให้ดูตรงมอเตอร์นะครับอันนี้คือมอเตอร์สีดำๆเห็นไหม มอเตอร์ตรงไอ้
อ๋อถ้า VN เขาจะมีมอเตอร์สีดำๆใช่ไหมคะ
ตรง ใช่ครับ ตรงท่อใช่มีมอเตอร์ตรงเทอร์โบนะอันนี้คือ VN Turbo มาดู Civic FC สีดำเพิ่งมาเลยพี่ฝ้าย
สีดำเรามี2คันนะคะ
ตัว สีดำมี2คันนะมีปี 19อันนี้ปี 2017 ปี 17 เลยนะครับเพิ่งมาเลยนะฮะ รถสวยมาก รถเข้ามาใหม่เยอะนะครับเดี๋ยวจะทยอยมาทำคลิปวิดีโอแล้วก็ไลฟ์สดกันแล้วจัดโปรโมชั่นดีๆให้ตัวนี้ราคาแค่ 680,000 นะตัว EL นะ มีลูกค้าสั่ง EL ผมรถเข้ามาแล้วนะครับเพิ่งเข้ามาเลย 680,000 เองนะครับ 680,000 เองถูกมาก กิฟให้ 10,000 กิฟให้ 10,000 นะครับ เอเวอเรสต์ตัวนี้เป็น bi-turbo นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลย ได้ทะเบียนปี 62 ด้วยนะครับ ปี 62 18.19 นะครับ เดี๋ยวผมแถม Ford Care ให้รับประกันศูนย์ต่ออีก 2 ปีหรือ 150,000 โล
เป็น 5 ปี
เหมือนคันดำไง
โอ้
เดี๋ยวแถมให้เลยนะครับ
อ๋อ ได้ 2.0 ไบเทอร์โบ
ตัวนี้สีเทาด้วยนะฮะ มีลูกค้าสั่งไว้แต่เพิ่งเข้ามานะครับ
จ้ะ
เดี๋ยวมาไลฟ์กัน
ค่ะ
bi-turbo ขับ 4 นะ ตัวท็อปสุดนะ ราคารถใหม่อยู่ที่
1,799,000
1,799,000นะฮะ ครับผม
1,800,000 ทอน 10,000 นะคะ
ใช่
นี่
ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้ four wheel นะ Vigo Champ four wheel นะครับ แล้วเรามีตัวไม่ใช่ four wheel ด้วยนะครับ สีขาว
ขับ2ก็มีนะคะ
นะครับขับ 2 ก็มี นะ
รถมาเยอะมากค่ะมาอัปเดตได้
มาใหม่เยอะมากนะครับ
รถหน้าร้านไปแล้วก็เยอะนะคะ
เดี๋ยวไว้ ใช่ใช่อย่างวันนี้ก็รับ 4-5 คันเนาะ
ใช่
ครับผม
ค่ะ
อยู่ที่ไหนก็ออกรถสวยเอคาได้นะครับอย่างเอเวอเรสต์สีแดงลูกค้าอยู่กาญจนบุรี
พอเราการันตีรถทุกคัน
เดี๋ยวรอรับเลย
การนะจ๊ะนะคะเดี๋ยวจะขึ้นเทรลเลอร์ไป
อยู่กาญจนบุรีนะครับซื้อแบบไม่เห็นรถด้วย
ใช่จ้ะ
ผมให้คำมั่นอย่างนี้นะครับ วันที่พี่ดูรถพี่ตรวจรถก่อน รถไม่สวยไม่ดีพี่ยกเลิกได้ผมเอารถผมกลับ โอนจองคืนให้ทันที
ใช่ค่ะ
พร้อมค่าเสียเวลาให้ด้วย
พอเราการันตีรถของเราทุกคันนะคะไม่อีกไม่กี่วันเราก็ไปนครปฐมนะ
นะฮะ ใช่ ปฐมอีกนะฮะอันนี้กาญจนบุรี
จ้ะ แล้วก็พบพระอีกเดี๋ยวรอนะคะรอ
พบภัย โอ้ใกล้ๆมามีเลยอะ
เขามีแล้ว ไม่ทรงไม่สวยนะคะวันนี้ไม่สวยเนาะเยอะนะคะ
โอ้วันนี้แม่สวยนะครับ วันนี้แม่สวย อ่าฮะ
ค่ะ
นะ มีทุก segment นะครับ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ยังไงมองหารถสวยฝากเอค่ะไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
ทักแชทมาได้นะคะหรือว่าเบอร์โทรเราอยู่หน้าเพจนะคะโทรมาได้นะคะวันนี้ก็
นะครับ ดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ 1.9 รถเอารถของเราเช็คศูนย์ก่อนส่งมอบทุกคันผมมีใบเสร็จโชว์ให้ดูทุกคัน
จ้ะ ทุกคัน ไม่มีเว้น
ผมไม่ได้เลือกว่าไม่เยอะไม่เข้าไม่น้อยเข้า
รถเก่ารถใหม่เราไม่มีเว้นนะคะ
ผมเข้าทุกคันนะครับ เพราะผมอยากให้หมอเฉพาะทางตรวจรถผมก่อนส่งมือถึงมือลูกค้า
ใช่ค่ะสมบูรณ์แบบก่อน
ของผมรับประกัน 1 ปี หรือหมื่นโล เครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU ผมมีการรับประกันที่มีคู่มือกันชัดเจนไม่ใช่แค่รับประกันแค่ปากเปล่า
ชัดเจน ใช่ค่ะ
นะฮะ
ลายลักษณ์อักษร
พอ ที่เหนือกว่านั้นคือผมมี call center
ใช่ค่ะ
ช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงใช้ได้ทั่วประเทศ
24 ชั่วโมง
อันนี้เป็นอะไรที่สุดมาก
ให้1ปี
ผมอยู่เคียงข้างพี่ตลอด พี่อย่าคาดหวังนะว่าหลิวตอนตี
ใช่
2มันจะรับมันฝันถึงอะไรก็ไม่รู้แล้ว
ค่ะเฝ้าพระอินทร์ไปแล้วนะคะ เจอบ่อยค่ะตี 2ตี3นะคะแต่นี่
<laughs> นะฮะ
call center
แต่มี call center ของเราอยู่เคียงข้างพี่ตลอดนะครับครับผมนะ
ใช่ ใช่ค่ะทั่วประเทศนะคะ
แต่หลิวบางทีบอกตรงนะครับ ดูแลลูกค้าวันนั้น
ตี 1
คือใช่ตี 1เลยนะครับ
ค่ะถ้ารับได้คือเราสุดวิสัย
คือเหตุสุดวิสัย สุดวิสัยอะไรก็เกิดขึ้นได้
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
แต่เวลาเกิดขึ้นแล้ว
จะแก้ยังไง
เราไม่เคย ทิ้งให้ลูกค้าอยู่คนเดียว เราอยู่เคียงข้างลูกค้าตลอด
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
นะคะเรามีแพ็กเกจนี้ไว้
นะ ฝากไว้ด้วย
support ลูกค้าเนาะ
ให้
จ้ะวันนี้มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมไหมคะ
<laughs> ท่านผู้ชมนะฮะมองหารถสวยนะครับ
จ้ะ
ทักมานะครับ
จ้ะรักษาสุขภาพนะคะวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนเจอกันไลฟ์สดพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายจ้า